หลังจากที่หัวหน้าทีมได้รับคำขู่ปริศนาว่าให้พวกเขาไปตรวจสอบโรงอาหารของบริษัทและไซต์งานที่เจอยู่รับผิดชอบคำขู่ในครั้งนี้จะเกี่ยวข้องกับการทุจริตในรูปแบบไหนก็สามารถติดตามชมได้ในสปอยคลิปนี้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปชมออดิตปิดคอร์รัปชันเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปแล้วก็กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กันด้วยนะครับ ทีมตรวจสอบรีบไปที่โรงอาหารเพื่อให้ทุกคนนั้นหยุดกินอาหารในทันที ซึ่งรองประธานและผอ.ก็อยู่ที่นั่นด้วยพวกเขาเพิ่งจะนินทาชินชาอิวไปแมบๆแต่ชินชาอิวก็มาปรากฏตัวตรงหน้าและก็ทำให้พวกเขาไม่ได้กินข้าวเที่ยงอีกด้วยหัวหน้าทีมรายงานกับประธานเรื่องคำขู่และก็สถานการณ์ที่ทำให้มีพนักงานและคนงานเข้าโรงพยาบาลมากถึง12คนประธานเองก็ขอให้สืบเรื่องนี้อย่างลับๆหัวหน้าทีมเดินออกมาจากห้องก็ได้เจอกับรองประธานที่เข้ามาถามเรื่องต่างๆแต่กลับไม่ได้คำตอบอะไรเลยจากหัวหน้าทีมตรวจสอบส่วนพระเอกก็กำลังขนย้ายอาหารในโรงอาหารเพื่อนำไปตรวจสอบสารปนเปื้อนในอาหารทีมตรวจสอบคุยกันว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นจากเหตุการณ์นี้มันอาจจะสูงถึง 1,000 ล้านวอนเนื่องจากพนักงานและคนงานจะต้องออกไปหาอาหารจากข้างนอกกินและเวลาในการทำงานก็อาจถูกตัดออกไปด้วยหัวหน้าทีมเรียกประชุมทีมตรวจสอบก่อนจะมีคำสั่งให้ทุกคนนะเริ่มตรวจสอบอย่างลับๆตามคำสั่งของประธานซึ่งตัวหัวหน้าทีมจะเป็นคนจัดการเรื่องตามหาคนส่งจดหมายมาขู่และก็ให้ลูกทีมไปตรวจสอบการทุจริตการได้สิทธิ์ทำโรงอาหารในไซต์งานก่อสร้างพระเอกคุยกับนางเอกว่าคนร้ายน่าจะใส่ยาลงไปในอาหารซึ่งเขายอมรับไม่ได้เด็ดขาดนางเอกเองก็คิดว่าคนร้ายน่าจะอยากแจ้งเบาะแสการทุจริตเกี่ยวกับสิทธิ์การทำโรงอาหารในไซต์ก่อสร้างที่เธอได้ยินมาว่าทำแค่ 3-4 ปีก็สามารถทำเงินได้สูงถึงพันล้านวอนเลยทีเดียวตัวพระเอกคิดว่าคนร้ายน่าใช้วิธีที่ผิดไปหน่อยเพราะว่ามีคนต้องบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ซึ่งระหว่างนั้นเองรองประธานก็เดินโวยวายกับคนในสายนางเอกยังคงนึกถึงเรื่องคราวก่อนที่เธอยังไม่ได้คำตอบจากรองประธานถึงจุดประสงค์ที่เขาขัดขวางการตรวจสอบหัวหน้าทีมไปยังแผนกฝ่ายจัดจ้างผู้รับเหมาซึ่งตัวผอ.อินโฮที่เป็นหัวหน้าแผนกก็กังวลว่าคนอื่นๆที่เห็นทีมตรวจสอบมาที่นี่จะคิดว่าแผนกของเขายักยอกเงินหัวหน้าทีมตรวจสอบก็ขอความร่วมมือให้ผอ.อินโฮนั้นสัมภาษณ์เพื่อตามหาความจริงแต่ผอ.อินโฮก็คิดว่าทีมตรวจสอบไม่ควรเข้ามายุ่งย่ามกับฝ่ายจัดจ้างเขาอ้างว่าถ้าเกิดว่ามัวแต่จู้จี้การก่อสร้างก็อาจจะล่าช้าไปหัวหน้าทีมก็ไม่ได้สนใจจึงถามประเด็นการเลือกร้านอาหารในไซต์ก่อสร้างผอ.อินโฮจึงให้ผู้ช่วยของเขานำหลักฐานมาให้หัวหน้าทีมตรวจสอบดูหัวหน้าทีมก็ถามหาหลักฐานย้อนหลังที่เก่ากว่านี้แต่ผอ.อินโฮอ้างว่าก่อนหน้านั้นผู้รับเหมาเป็นคนจัดการและผู้รับเหมารายนั้นก็ล้มละลายจนปิดกิจการไปแล้วผอ.อินโฮคิดว่าหัวหน้าทีมตรวจสอบคงจะเร่งหาผลงานให้กับตัวเองจึงเบี่ยงเบนว่าผู้ช่วยของเขาเองก็ยักยอกเงินบริษัทโดยการกินกาแฟซองในช่วงทำโอทีและก็ปริ้นเอกสารส่วนตัวโดยใช้เครื่องปริ้นบริษัทเลยจึงแจ้งเบาะแสเพื่อหัวหน้าทีมจะได้ผลงาน หัวหน้าทีมบอกว่าการยักยอกเล็กๆอาจจะนำไปสู่การยักยอกเงินบริษัทได้และหากว่ามีการข่มเหงกันในที่ทำงานก็ให้รายงานไปที่ฝ่ายตรวจสอบได้เลยพระเอกกับนางเอกไปที่ครัวของร้านอาหารในไซต์งานแม่ครัวที่รับผิดชอบก็รู้สึกกระวนกระวายกับความผิดพลาดในครั้งนี้ซึ่งอาหารที่ทำให้หลายๆคนท้องเสียนั่นก็คือจับแชร์ระหว่างนั้นรองประธานและผอ.ก็มาเห็นการตรวจสอบเข้าพอดี รองประธานเลยชวนพวกเขากินข้าวโดยให้แม่ครัวทำซุปเต้าเจี้ยวมาให้พระเอกก็สังเกตได้ว่ารองประธานทำดีกับนางเอกแปลกๆรองประธานเจรจาไม่ให้ทั้งสองคนมาสัมภาษณ์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนางเอกพยายามบอกหน้าที่ของทีมตรวจสอบรองประธานเองก็อ่อนข้อลงจนพระเอกก็สังเกตความผิดปกติได้ส่วนผอ.ก็ดูจะมีความกังวลและเขาก็รู้จักกับแม่ครัวของโรงอาหารที่ไซต์งานอีกด้วยหัวหน้าทีมได้รับข้อมูลของผอ.อินโฮว่าเขาเป็นคนที่อวดดีและจองหองเพราะเคยเป็นมือขวาของประธานบริษัทคนก่อนที่เป็นพี่ชายคนโตเขาสามารถจัดการปัญหาการก่อสร้างได้จนได้รับตำแหน่งใหญ่ในบริษัทและหลังจากนั้นก็เริ่มทำตัวยโสโอหังทันทีแต่หลังจากที่ประธานกรอุงล้มป่วยผอ.อินโฮก็กลายเป็นเสือไร้เขี้ยวเล็บประธานฮวังเซอุงไปเยี่ยมพี่ชายที่ดูเหมือนว่าจะอาการดีวันดีคืนซึ่งตอนนี้ประสาทรับรู้เขาเริ่มฟื้นคืนกลับมาภรรยาของพี่ชายก็บอกว่าจะคุยกับรองประธานให้ลาออกในเร็วๆวันนี้ด้านพระเอกกับนางเอกก็เพิ่งจะกินข้าวกับรองประธานเสร็จรองประธานบอกให้ไปแจ้งกับหัวหน้าทีมว่าไม่มีปัญหาอะไรที่สายงานนี้พระเอกคุยกับนางเอกว่าเขาสังเกตอาการของรองประธานที่ทำดีกับนางเอกได้แต่นางเอกก็ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้พระเอกแจ้งเบาะแสต่างๆที่ได้มาในวันนี้ให้กับหัวหน้าทีมและแจ้งด้วยว่ารองประธานนั้นเข้ามาเอี่ยวกับการสืบสวนอีกแล้วหัวหน้าจึงบอกว่ายาที่ถูกใส่ไปในอาหารมันก็คือยาถ่ายด้านรองหัวหน้าทีมตรวจสอบก็ไปคุยกับผอ.ว่าขั้นตอนการตรวจสอบได้รายละเอียดเป็นยังไงตัวผอ.เองก็เข่าทรุดหมดแรงที่รู้ว่าทีมตรวจสอบเริ่มจะได้เบาะแสมากขึ้นจนมันอาจจะสาวไปถึงตัวเขาก็ได้ด้านหัวหน้าทีมก็มาปรึกษากับลูกทีมว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอาจจะเกี่ยวข้องกับการประมูลสิทธิ์ในการทำโรงอาหารในไซต์งานจริงๆพวกเขาจึงแบ่งงานกันตามหาคนที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้และการตรวจสอบการฮั้วกันต่างๆก็จะเริ่มตรวจสอบจากผู้บริหารใหญ่ไล่ลงมา รองหัวหน้าทีมก็แอบส่งข่าวไปให้กับผอ.เช่นเคยว่าพวกเขากำลังจะถูกตรวจสอบรองประธานยังนึกสงสัยว่าทำไมหัวหน้าทีมตรวจสอบถึงได้รู้ที่ซ่อนของคนร้ายในคดีก่อนที่พวกเขาพาไปซ่อนหรือว่าอาจจะมีคนตามสอดแนมเขาอยู่ตอนนี้ระหว่างนั้นผอ.ก็เข้ามาสารภาพกับรองประธานเรื่องการฮั้วประมูลสิทธิ์ในการทำโรงอาหารในไซต์งานโดยที่เขามอบมันให้กับญาติของเขาเองพระเอกตรวจสอบไปมาก็พบว่าแม่ครัวที่ไปสัมภาษณ์ในวันก่อนเป็นญาติกับผอ.จึงรีบไปรายงานกับหัวหน้าตอนนี้หัวหน้าทีมนั้นขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกับผอ.อินโฮโดยที่ผอ.อินโฮนั้นยกสุภาษิตที่เกี่ยวข้องกับการทำอะไรที่เกินตัวแล้วสุดท้ายมันก็เป็นโทษกับตัวเองให้กับหัวหน้าทีมฟังหัวหน้าทีมไปที่ห้องของรองประธานก็พบว่าเป็นการนัดมาสัมภาษณ์ทั้งผอ.ยังและก็ผอ.อินโฮที่มีส่วนเอี่ยวกับการฮั้วประมูลสิทธิ์ในการทำโรงอาหารในไซต์งานรองประธานบังคับให้ทั้งสองคนตอบคำถามหัวหน้าทีมซึ่งพวกเขาก็ปฏิเสธเรื่องผลประโยชน์และฮั้วประมูลหัวหน้าทีมจึงขอนำโทรศัพท์ของทั้งสองคนไปตรวจสอบซึ่งรองประธานก็ให้พวกเขาทำตามคำขอของหัวหน้าทีมเมื่อหัวหน้าทีมออกไปรองประธานเลยขอให้ทั้งสองคนบอกความจริงกับเขามาถ้าเกิดว่าพวกเขาโกหกจะต้องหมดอนาคตในบริษัทนี้แน่ หัวหน้าทีมกลับมาที่ห้องเพื่อชวนให้พระเอกกับนางเอกไปยึดของในห้องทำงานของผอ.อินโฮเพื่อนำมาตรวจสอบ และจากการตรวจสอบผอ.ยางและผอ.อินโฮนั้นไม่มีการติดต่อกันโดยตรง ส่วนบัตรเครดิตก็มีเพียงการใช้จ่ายยิบย่อยเพียงเท่านั้น หัวหน้าทีมมีภาพที่น่าสงสัยจึงไปถามกับผู้ช่วยอกว่าพอจะรู้จักคนในภาพที่ถ่ายกับผอ.อินโฮหรือไม่ ซึ่งเธอก็ไม่ได้รู้จักแต่อย่างใด ระหว่างที่กำลังปรึกษาหารือกันพวกเขาก็สามารถตีกรอบคนที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการฮั้วประมูลนั่นก็คือคนที่แพ้ประมูลอย่างไม่เป็นธรรมเมื่อค้นหาจากรายชื่อผู้เข้าประมูล พวกเขาก็เดินทางไปยังบ้านของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอนั้นเสียเงินจากการยัดใต้โต๊ะแต่ต้องสูญเปล่า กลายเป็นโดนต้มตุ๋นในที่สุด ผู้หญิงคนนี้รู้สึกว่าทีมตรวจสอบนั้นทำงานช้ามาก เธอจ่ายเงินให้ผู้รับเหมาไป 50 ล้านวอนหรือราวๆ 1,300,000 บาท แต่ก็ยังมีคนที่จ่ายเยอะกว่าเธอมาก สุดท้ายแล้วพวกนั้นก็โยนความผิดกันไปกันมาจนไม่สามารถหาคนมารับผิดชอบได้ พระเอกจึงขอหลักฐานหรือเบาะแสอะไรสักอย่างที่สามารถสาวไปถึงตัวคนร้ายได้ เธอจึงนำภาพหนังสือพิมพ์ที่เธอเคยเจอข่าวเกี่ยวกับคนนั้นให้พระเอกดู เธอร้องไห้ขอร้องให้พระเอกตามคนผิดมารับโทษให้ได้ เพราะว่าเงินก้อนนั้นมันคือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของเธอจริงๆ พระเอกก็เลยนำข่าวจากหนังสือพิมพ์นั้นไปให้กับหัวหน้าพร้อมกับบอกว่าคนในภาพมันคือคนที่รับเงินสินบนจากการประมูลสิทธิ์โรงอาหารในไซต์ก่อสร้าง พระเอกคิดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่น่าจะใช่คนที่ส่งจดหมายมาขู่ หัวหน้าจึงเอาภาพผอ.อินโฮกับคนในข่าวที่ถ่ายด้วยกันให้พระเอกและนางเอกดูทำให้พวกเขาคิดว่าผอ.อินโฮนั้นน่าจะมีเอี่ยวกับเรื่องของการรับสินบน เพราะว่าเขามีอำนาจในการให้ผู้รับเหมาจัดการเรื่องการประมูลสิทธิ์ในโรงอาหาร วันถัดมาหัวหน้าทีมก็ไปหาผอ.อินโฮพร้อมกับภาพนั้นเพื่อถามว่ารู้จักกับคนที่รับสินบนคนนี้หรือไม่ผอ.อินโฮก็เดือดจัดบอกว่าเขารู้จักกันก็จริง แต่การรับสินบนไม่ได้เกี่ยวข้องกับแผนกจัดจ้าง เขามีหน้าที่เพียงแค่เร่งรัดงานกับผู้รับเหมาก็เพียงเท่านั้น และผอ.อินโฮก็ยังปฏิเสธการสัมภาษณ์ของหัวหน้าทีมตรวจสอบอีกด้วย จากนั้นหัวหน้าทีมก็ได้รับสายจากประธานให้เข้าไปพบผอ.อินโฮก็ทิ้งท้ายด้วยการยิ้มเยาะเย้ยและสุภาษิตที่ว่าทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น จากนี้ไปหัวหน้าทีมจะรู้ซึ้งเอง หัวหน้าทีมไปพบกับประธานที่มีรองประธานอยู่ในห้องด้วย รองประธานกำลังแก้ต่างให้กับผอ.ทั้งสองคน ว่าพวกเขาดำเนินการทุกอย่างโดยสุจริตทุกขั้นตอน ประธานจึงแจ้งกับหัวหน้าทีมว่าผอ.ทั้งสองคนมายื่นจดหมายลาออก เพราะว่าการตรวจสอบมันทำให้เสียศรัทธาจากพนักงาน ซึ่งมันจะทำให้บริษัทต้องสั่นคลอนจากการว่างลงของตำแหน่งผอ.ทั้งสองคนนี้ และอีกไม่นานบริษัทก็ต้องสาธิตนวัตกรรม JBIM ให้กับผู้ลงทุน มันก็อาจจะเป็นการสื่อเป็นนัยๆจากประธานว่าให้หัวหน้าทีมลองถอยดูสักก้าวเพื่อบริษัท หัวหน้าทีมจึงยอมตกลงและจะโพสต์จดหมายขอโทษกับผอ.ทั้งสองคน เมื่อหัวหน้าทีมกลับมาที่ห้องของทีมตรวจสอบ แล้วก็แจ้งกับลูกทีมเรื่องการระงับการตรวจสอบ พร้อมกับให้เปิดโรงอาหารของบริษัทได้ พระเอกที่หวังว่าการตรวจสอบจะเข้มข้นขึ้นก็ต้องผิดหวังจากการกระทำของหัวหน้า พระเอกและนางเอกนำป้ายประกาศคำขอโทษไปแปะที่บอร์ดของบริษัท นางเอกรู้ว่าเป็นคำสั่งของประธาน แต่พระเอกก็ไม่อยากจะเชื่อว่าคนอย่างหัวหน้าจะทำตามคำสั่งของใคร นางเอกได้รับสายจากรองประธาน เธอจึงหลบไปคุย รองประธานที่เป็นอาของเธอก็โทรมาบอกเหตุผลที่เขาพยายามขัดขวางการตามหาเงินในตอนก่อนๆ เป็นเพราะว่าเขาทำเพื่อบริษัทและพนักงานทุกคน ประธานบริษัทนางนึกถึงคำพูดของหมอที่บอกกับเขาว่าพี่ชายกำลังอาการดีวันดีคืน ซึ่งเราก็ไม่อาจจะเดาทิศทางของตัวละครที่เป็นประธานได้เลยว่าเป็นบวกหรือเป็นลบขนาดไหน พระเอกนั่งทำโอทีอยู่ที่ทำงาน เขาคิดแล้วคิดอีกว่าหัวหน้ามีจุดประสงค์แอบแฝงอะไรหรือเปล่า กับการสั่งให้ระงับการตรวจสอบ เขาจึงนึกขึ้นมาได้ว่ามีคำสั่งให้เปิดโรงอาหารที่บริษัท มันอาจจะเป็นแผนการล่อให้คนร้ายนั้นกลับมาก่อเหตุอีกครั้งก็ได้ เขาจึงแอบไปเฝ้าที่โรงอาหารจนเช้า การเคลื่อนย้ายวัตถุดิบในยามเช้าก็เริ่มขึ้น มีชายปริศนาใส่หมวกใส่หน้ากากสีดำ เป็นหนึ่งในทีมขนย้ายวัตถุดิบ ในระหว่างที่ปลอดคน เขาก็พยายามใส่ยาอะไรบางอย่างลงไปในแกลลอนซีอิ๊ว แต่หัวหน้าทีมก็สามารถมาจับเอาไว้ได้ซะก่อน เมื่อคนร้ายไหวตัวทัน จึงรีบวิ่งหนีขึ้นไปที่บนอาคาร และหายตัวไปในห้องฟิตเนส หัวหน้าทีมจึงรีบวิ่งขึ้นไปดักที่ดาดฟ้า ก่อนจะพบกับประธานบริษัท ประธานบริษัทจึงถามว่าเขายังไม่สามารถจับคนร้ายได้อีกหรอ เขาคาดหวังว่าจะสามารถจับได้ในเร็วๆนี้ หัวหน้าทีมกับพระเอกไปตรวจสอบที่กล้องวงจรปิด จากที่สังเกตพวกเขาคิดว่าคนร้ายน่าจะต้องรู้แผนผังภายในบริษัทเป็นอย่างดี พระเอกไปตรวจสอบแวดล้อมทุกอย่างที่อาจจะเป็นเบาะแสเพื่อนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้ ทั้งบันทึกการเข้าออกของพนักงานและบุคคลภายนอก พระเอกก็ได้มาเจอกับผู้ช่วยอิมที่เป็นผู้ช่วยของผอ.อินโฮกำลังช่วยเหลือแม่บ้านของบริษัทอยู่ แม่บ้านเผยว่าผู้ช่วยอิมเป็นคนดีมาก คอยช่วยเหลือนำกาแฟซองและขนมมาฝากเธออยู่เสมอ ผู้ช่วยก็เลยคุยถึงจดหมายขอโทษของทีมตรวจสอบ ว่าในที่สุดแล้วเรื่องการตรวจสอบการทุจริตคงจะผ่านไปเหมือนกับเรื่องอื่นๆ พระเอกเองก็ไม่สามารถให้ความเห็นกับเรื่องนี้ได้ ซึ่งเขาฝากไว้ว่าถ้ามีเรื่องอยากจะให้ตรวจสอบก็สามารถแจ้งกับทีมตรวจสอบได้เลย ผู้ช่วยรู้สึกว่ามันคงจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทีมตรวจสอบกำลังประชุมกันเรื่องคนร้ายที่รอดจากการจับกุมไปได้เมื่อเช้า พวกเขามีความเห็นว่าคนที่ลงมือคงจะเป็นคนที่คับแค้นใจจากการประมูลสิทธิ์โรงอาหารในไซต์งานก่อสร้างแน่ๆ แถมน่าจะเป็นคนในที่รู้โครงสร้างบริษัทเป็นอย่างดี ถึงได้รู้ว่าทีมตรวจสอบของบริษัทนั้นเป็นทีมใหม่ ผู้ช่วยมุนหนึ่งในทีมตรวจสอบเล่าว่าเขาเคยมีความคับแค้นกับโรงงานของพ่อที่ทำให้พ่อของเขาต้องทำงานหนักจนเสียชีวิต แต่มันก็พิสูจน์ยากมากว่าโรงงานนั้นเป็นสาเหตุการตายของพ่อ จนทำให้เขามีความคิดแวบหนึ่งขึ้นมาว่าอยากจะฆ่าพวกนั้นให้ตาย และการติดคุกก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก เพื่อนๆจึงช่วยกันปลอบว่าเขาทำถูกแล้วที่ไม่ได้ทำอะไร และตอนนี้ชีวิตของเขาก็ดีขึ้นพ่อที่เสียไปแล้วคงจะมีความสุข หัวหน้าทีมแบ่งงานให้กับทีมตรวจสอบ และให้ผู้ช่วยมุนเป็นคนรวบรวมข้อมูล แถมยังชมเขาอีกว่าเป็นคนที่ทำงานได้อย่างคล่องแคล่ว เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ช่วยมุนอีกด้วย ทีมตรวจสอบรวมมือกันตามหาความจริง ทั้งฝีมือการรวบรวมข้อมูลของผู้ช่วยมุนและ connection ของผู้ช่วยอก ก็พอจะได้เบาะแสหลายๆอย่างมาประติดประต่อกัน ส่วนพระเอกกับนางเอกก็ไปตรวจสอบตามที่อยู่ก็พบว่าเป็นเพียงชื่อที่ซ้ำกันเท่านั้นรองผอ.วิ่งแจ้งไปแจ้งกับรองประธานว่าเห็นทีมตรวจสอบกำลังทำงานกันอย่างขันแข็งระหว่างนั้นก็ได้พบกับประธานบริษัทรองประธานบอกว่าประธานคงจะแวะไปแผนกพัฒนาเทคโนโลยี JBIM ถ้าเกิดว่าแบ่งเวลาไปไซต์งานบ้างการก่อสร้างก็คงจะลุล่วงได้ไวกว่านี้เมื่อแบ่งทีมกันไปตรวจสอบต่างคนต่างก็พบว่าไม่ใช่คนร้ายที่ก่อเหตุแน่ๆหัวหน้าจึงไปที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งซึ่งชายที่เปิดร้านอยู่ข้างๆก็มาเล่าให้ฟังว่าที่นี่เคยเป็นร้านอาหารก่อนที่ภายหลังจะปิดเงียบไปเพราะว่าเถ้าแก่เนี้ยของร้านได้เสียชีวิตลงแล้วหัวหน้าทีมกลับมาตรวจสอบก็พบว่าเถ้าแก่เนี้ยที่เสียชีวิตมีนามสกุลเดียวกันกับผู้ช่วยของผอ.อินโฮก่อนที่เขาจะโทรไปแจ้งกับปลายสายว่าคนร้ายคือคนที่ทำงานในแผนกจัดจ้างเช้าวันรุ่งขึ้นหัวหน้าทีมได้มาเจอกับผอ.อินโฮและผู้ช่วยอิมเขาจึงบอกว่าได้รู้ตัวคนร้ายแล้วทำให้ผู้ช่วยอิมนั้นวิ่งหนีไปในทันทีสุดท้ายเขาก็จนมุมและถูกจับไปสัมภาษณ์ที่แผนกตรวจสอบผู้ช่วยอิมก็เล่าด้วยน้ำตาว่าแม่กับเขาตัดสินใจเข้าร่วมประมูลเพื่อเป็นร้านอาหารในไซต์ก่อสร้างของบริษัท JU พวกเขาลงทุนไปกับร้านอาหารเยอะมากและคิดว่าจะร่ำรวยจากธุรกิจนี้แล้วอยู่ดีก็มีครอบครัวอื่นเข้ามาอ้างว่าพวกเขาคือคนที่ได้สิทธิ์ในการทำร้านอาหารตรงนี้พวกที่รับสินบนจึงเล่นลิ้นกับพวกเขาว่าแม่ของเขาจะได้สิทธิ์ในอีก3ปีไม่ใช่ในเวลานี้แม่ของเขาก็เป็นลมล้มพับไปเพราะเธอทั้งกู้เงินและนำเงินเก็บมาจ่ายใต้โต๊ะไปเกือบ200ล้านวอนหรือราวๆ6ล้านบาทเมื่อนำเรื่องไปแจ้งกับตำรวจก็ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่ามันไร้หลักฐานเขาจึงมาทำงานที่บริษัทนี้เพื่อให้ทีมตรวจสอบช่วยเหลือแต่ก็ไร้การตอบรับจนการเข้ามาของหัวหน้าชินชาอิลแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกับทีมก่อนหน้าหัวหน้าทีมบอกว่าวิธีที่เขาเลือกนั้นมันผิดเพราะว่ามันต้องทำให้คนบริสุทธิ์ต้องบาดเจ็บหรือร้ายแรงจนอาจเสียชีวิตได้เลยหัวหน้าทีมก็เลยนำเรื่องไปแจ้งกับประธานบริษัทแล้วแนะนำให้ลงโทษผอ.อินโฮด้วยการตัดเงินเดือน3เดือนแต่ประธานอยากจะให้เรื่องนี้เงียบเพราะใกล้ถึงวันสาธิตนวัตกรรม JBIM ของบริษัทแล้วจึงเสนอให้มีการย้ายผอ.อินโฮไปต่างจังหวัดแทนส่วนผู้ช่วยอิมก็ถูกพิจารณาเลิกจ้างจากทางบริษัทผอ.ยังรีบวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากรองประธานเพราะว่าทีมตรวจสอบสามารถจับคนที่ข่มขู่ได้แล้วเขากลัวว่าจะโดนหางเลขไปด้วยจากการที่ผอ.อินโฮนั้นโดนย้ายไปที่ต่างจังหวัดผอ.อินโฮได้รับสายจากท่านประธานว่าจะถูกย้ายไปที่ต่างจังหวัดเขาหัวร้อนสุดๆและพระเอกก็กำลังเก็บของบนโต๊ะทำงานของผู้ช่วยอิมอยู่เขาขู่ว่าถ้าประธานคนเก่ากลับมาเมื่อไหร่จะฉีกทีมตรวจสอบให้เป็นชิ้นๆพระเอกเก็บของมาให้กับผู้ช่วยอิมซึ่งเขาบอกว่าวิธีการของผู้ช่วยอิมนั้นทำให้มีคนต้องบาดเจ็บก่อนจะขอถามสาเหตุที่แม่ของเขาต้องเสียชีวิตแม่ของผู้ช่วยอิมตัดสินใจโดดแม่น้ำเพื่อจบชีวิตจึงทำให้ผู้ช่วยอิมต้องหาทางจัดการกับคนที่ทำให้แม่ของเขาต้องตายสุดท้ายเรื่องนี้มันก็ไปจบที่เขาต้องอดทนและคนร้ายก็ต้องลอยนวลส่วนพระเอกก็ทำได้เพียงก้มหน้ารู้สึกผิดเพียงเท่านั้นหัวหน้าทีมมาบอกว่าเหตุการณ์ในคราวนี้ทีมตรวจสอบในอดีตได้ทำแผลเอาไว้อีกแล้วหวังว่าจากนี้และอนาคตจะไม่ต้องมีใครต้องเจ็บปวดจากการสับเร่าของทีมตรวจสอบอีกพระเอกกลับมานอนคิดเรื่องของผู้ช่วยอิมทั้งคืนวันรุ่งขึ้นเขาจึงเขียนแบบร่างไปเสนอกับหัวหน้าทีมเขาเขียนแบบร่างที่เกี่ยวข้องกับทีมตรวจสอบเป็นนโยบายที่ทำให้ผู้คนในบริษัทรู้สึกว่าทีมตรวจสอบเป็นมิตรและเชื่อถือได้ซึ่งทุกๆคนในทีมก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ แบบร่างดังกล่าวนั้นเป็นประกาศของทีมตรวจสอบที่ติดเอาไว้ที่บอร์ดของบริษัทรวมถึงเว็บไซต์ต่างๆของบริษัท ประธานไปเยี่ยมพี่ชายคนโตอีกครั้งเขาก็ได้เจอกับพ่อของเขาด้วยเขาบอกว่าหากนวัตกรรม JBIM ของบริษัทเสร็จเรียบร้อยก็จะทำให้บริษัท JU นั้นได้เปรียบในหลายๆด้าน พระเอกก็ได้บังเอิญไปเจอกับหัวหน้าทีมที่ร้านอาหารเขาจึงนั่งกินกับหัวหน้าด้วยเขาเล่าความประทับใจที่มีต่อหัวหน้าถึงแม้การเจอกันในครั้งแรกจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ตอนนี้เป้าหมายของเขานั้นเปลี่ยนไปเขาอยากจะเป็นแบบหัวหน้าทีมชินชาอิลให้ได้หัวหน้าทีมกลับมาที่บ้านแล้วนั่งนึกถึงคำพูดของพระเอกว่าอยากจะเป็นเหมือนกับตัวเองเขาจึงนึกย้อนกลับไปในสมัยเป็นหนุ่มไฟแรงเขาสงสัยกับทุกอย่างของบริษัทแต่เมื่อนำไปแจ้งกับรุ่นพี่รุ่นพี่กลับบอกว่าให้เขานั้นมองภาพรวมเป็นหลักแทนที่จะไปวิ่งไล่สิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนั้นพระเอกมาทำงานด้วยใบหน้ายิ้มแย้มก่อนจะทักทายกับหัวหน้าและนางเอกระหว่างนั้นก็มีเสียงโวกเวกโวยวายเกิดขึ้นเมื่อวิ่งไปดูก็พบว่าเป็นเพื่อนสนิทของเขาที่อยู่แผนกพัฒนาเทคโนโลยีของบริษัทที่กำลังราดน้ำมันเพื่อจุดไฟเผาตัวเอง รองประธานเข้ามาจัดการและให้ทีมตรวจสอบนำตัวไปสืบสวนชายคนที่ก่อเหตุคือพนักงานบริษัทชื่อว่าอุนอูเป็นหนึ่งในทีมพัฒนาเจบิมนางเอกบอกว่าอุนอูเคยเป็นคนที่นิสัยดีมากจนได้รางวัลขวัญใจมหาชนแต่ไม่เคยคิดว่าจะมาลงเอยด้วยการจุดไฟเผาตัวเองแบบนี้จากนั้นหัวหน้าทีมก็ได้รับสายจากประธานว่าให้ไปพบหัวหน้าทีมบอกว่าเขาจะสัมภาษณ์หลังจากที่อุนอูสงบสติอารมณ์ลงได้ประธานจึงบอกว่าเขามีเรื่องอยากจะขอร้องกับหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมเดินออกมาจากห้องก็สวนกับชายคนหนึ่งที่เข้าไปในห้องของประธานก่อนจะหันไปมองกับป้ายเจบิมนวัตกรรมของบริษัท JU ซึ่งเรื่องราวคราวนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับเจบิมที่ว่านี้แน่นอนผอ.ยังนำข้อมูลของชินชาอิลที่ได้จากการสืบมามอบให้กับรองประธานเขาเสนอให้นำข้อมูลที่ได้มานั้นไปแฉกลางห้องของทีมตรวจสอบแต่รองประธานบอกว่าให้รอเวลาที่มันจะระเบิดเองดีกว่าหัวหน้ากับพระเอกสัมภาษณ์อุนอูซึ่งเขาให้การว่าเขาพยายามทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองได้เข้าไปอยู่ในทีมพัฒนาเทคโนโลยีที่กำลังพัฒนานวัตกรรมเจบิมเขาทุ่มเทแรงกายแรงใจในการช่วยพัฒนาแต่สุดท้ายกลับมาโดนเททิ้งกลางคันทำให้เขารู้สึกปวดใจสุดๆหัวหน้าทีมต้องไปสัมภาษณ์ผู้จัดการทีมพัฒนาเจบิมซึ่งเขามอบหมายหน้าที่นี้ให้กับนางเอกเพื่อเป็นการฝึกฝนอีกด้วยผู้จัดการบอกว่าเขารู้สึกเห็นใจอุนอูแต่การที่บอกว่าถูกหัวหน้าทีมทารุณทางวาจามันก็อาจจะดูเกินไปหน่อยเขาจึงอนุญาตให้ทีมตรวจสอบไปสัมภาษณ์หัวหน้าทีมพัฒนากับพนักงานคนอื่นๆได้สิ่งที่อุนอูบอกกับพระเอกก็คือเขามักจะตกเป็นเป้าของการถูกดุด่าและทำร้ายด้วยวาจาอย่างรุนแรงตลอดแต่ตรงกันข้ามหัวหน้าทีมพัฒนาบอกกับนางเอกว่าเขาดุด่าอุนอูก็จริงแต่ว่าด้วยคำพูดที่สุภาพและไม่ทำร้ายจิตใจขนาดนั้นเหตุการณ์ล่าสุดที่เขาถูกดุด่าเองก็ทำให้เขาสภาพจิตใจย่ำแย่เป็นอย่างมากถึงกับร้องไห้ออกมาในที่ทำงานส่วนการสัมภาษณ์ของพนักงานคนอื่นๆก็ได้ความว่าหัวหน้าทีมเป็นคนอารมณ์ร้อนแต่พวกเขาก็ไม่เคยเห็นคำพูดแรงๆออกจากปากของหัวหน้าทีมเลยพระเอกพาอุนอูมาพักที่บ้านเพื่อหวังให้เขาได้ผ่อนคลายระหว่างนั้นเขาก็ได้รับสายจากผู้จัดการให้วันพักพิเศษกับเขาเป็นเวลาถึง10วันเมื่อมานับดูแล้ว10วันนั้นมันเลยวันสาธิตนวัตกรรมเจบีมไป ทำให้อุนอูรีบไปหาผู้จัดการเพื่อขอร้องให้เขานั้นกลับเข้าทีมอีกครั้งพระเอกไปแจ้งกับหัวหน้าทีมว่าอุนอูถูกสั่งให้พัก10วันและต้องออกจากทีมเจบิมเขาคิดว่าควรจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมหัวหน้าทีมเองก็บอกว่าจะมีการระงับการตรวจสอบไปก่อนเพราะว่าไม่มีหลักฐานอะไรที่ชัดเจนพระเอกรู้สึกว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นเพราะประธานบริษัทแน่ๆเขาเลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดของบริษัทของ JU นั้นรั่วไหลออกไปจะทำให้มีการตรวจสอบเกิดขึ้นหรือเปล่านี่เป็นการเดิมพันของพระเอกที่อยากจะช่วยเหลือเพื่อนสนิทของเขาอุ่นอูแต่แน่นอนว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบในเคสนี้มีมากมายจนนับไม่ไหวแน่แผนของพระเอกจะเป็นผลดีกับอุนอูหรือไม่เรื่องราวในอดีตของชินชาอิลที่ถูกขุดคุยมันคือเรื่องอะไรกันแน่หัวหน้าทีมจะสามารถจัดการปัญหาที่เข้ามารุมเร้าได้อย่างไรก็สามารถติดตามชมความเข้มข้นนี้ได้ใน The Auditor ในตอนต่อไปนะครับก่อนที่คลิปนี้จะจบลงเพื่อนๆก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปและกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ